สวัสดีครับผมครูเปานะครับก็พบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Glory Music Studio นะครับช่วงนี้สอนเล่นเพลงนมัสการกันนะครับวันนี้จะเป็นเพลงให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์นะครับก็ไม่รู้ว่าแต่ละคริสตจักรอื่นๆเนี่ยใช้เรียกว่ายังไงนะครับบางโบสถ์ก็อาจจะใช้ตอนขึ้นว่าข้าได้ยินเสียงตรัสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็มันเป็นเพลงเดียวกันนะครับก็ลองดูนะครับทีนี้ในเพลงนี้เนี่ยก็จะมีคอร์ดที่เยอะพอสมควรนะครับก็คือใช้คอร์ดทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ในคีย์ G นะครับก็มีคอร์ด G A minor B minor นะครับ C D E minor หมดเลยมีเสริมขึ้นมาคอร์ดหนึ่งนะครับเป็นคอร์ดที่ยืมมาจากคีย์ C นะครับก็จะมีคอร์ด F นะครับ คอร์ด F เสริมขึ้นมาด้วยเพื่อความน่าสนใจนะครับทีนี้มาลองดูในเพลงนะครับพอเราได้ชุดคอร์ดแล้วเราก็ฝึกเปลี่ยนคอร์ดนะครับลองเปลี่ยนจากเนี่ยคอร์ด G ไปคอร์ด D นะครับ ถ้าผ่านมาแล้วนะครับถ้าไปดูในคลิปที่ผมได้สอนไว้แล้วใน EP แรกๆเลยนะครับที่เกี่ยวกับการสอนกีตาร์ถ้าเราฝึกเปลี่ยนพวกนั้นมาคล่องแล้วนะครับตอนนี้เล่นเพลงเนี่ยจะไม่ยากเลย pattern ที่ใช้นะครับก็ ถ้าท่อนไหนที่เป็นครึ่งห้องนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราดีดลงอย่างเดียวครึ่งห้องนะครับ แบบนี้นะครับก็คือ1 2แล้วก็3ก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับถ้าเต็มห้องก็ใช้ pattern อันนี้นะครับเพลงช้านะครับ ผมขอใช้เรียกว่า pattern เพลงช้านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เพลงช้าเนี่ยผมก็จะใช้ pattern นี้เกือบทั้งหมดเลยก็จะง่ายในการร้องด้วยนะครับทีนี้มาดูนะครับตั้งแต่ intro เลยนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปพร้อมๆกันนะครับแล้วว่าระหว่างที่เล่นเนี่ยผมอาจจะพูดแทรกขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อได้บอกว่าโอเคตรงไหนเป็นคอร์ดอะไรยังไงแล้วก็อย่างที่บอกทุกครั้งนะครับฝึกเล่นให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยฝึกร้องนะครับเล่นให้คล่องแล้วค่อยฝึกร้องอันนี้ผมเปิด metronome อยู่ที่68นะครับเพลงช้าเนี่ยจะใช้ metronome 65 68 70 72ก็ได้นะครับก็จะใกล้เคียงกันก็อยู่ที่ว่าเราอยากได้อารมณ์ที่แบบไหนอยากได้อารมณ์ที่ไม่ช้ามากนะครับก็ประมาณสัก68 70ก็ได้นะครับก็ไปลองเปิด metronome ทุกครั้งนะครับเพราะว่า metronome เนี่ยจะช่วยเรานับจังหวะได้ตรงแล้วเวลาเราไปเล่นกับวงนะครับก็จะง่ายขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าเวลาเล่นกับวงเนี่ยเราก็จะต้องฟังกลองนะครับซึ่งกลองเนี่ยก็จะคล้ายๆเหมือนกับที่เราฟัง metronome นะครับ โอเค มาดูตั้งแต่ท่อน intro เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นทั้งหมด1รอบนะครับแล้วก็ถ้าระหว่างตรงไหนก็อาจจะมีพูดแทรกเข้าไปด้วยนะครับ ลองไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้68นะครับ one two three four อันนี้ intro นะครับ อันนี้ครึ่งห้อง เข้าร้องนะครับ ข้า ได้ยินเสียงใจ และข้าจะเชื่อพระองค์ ใจ ถ่อมและหันกลับ คืนสู่พระ พระองค์ เพราะทรงเรียกข้า สู่ความจริง ข้าอยู่ที่นี่ไป F นะครับ เรียกหาพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ให้ข้าใช้ชีวิต ปลอดภัยในพระหัตถ์ให้พระคุณเป็นดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นลมปกคลุมตัวข้า เป็นไงครับก็ลองฝึกดูนะครับแล้วก็ถ้าไม่ทันยังไงก็สามารถกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้นะครับดูที่วิดีโอแล้วก็เริ่มซ้อมอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับแบ่งซ้อมก็ได้นะครับว่าท่อน verse อย่างนี้ท่อน hook ตรงนี้นะครับก็จะมีคอร์ดที่เป็น B minor นะครับถ้าฝึกจับทาบได้ก็ทาบนะครับถ้าทาบไม่ได้ก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นไม่ทาบก็ได้นะครับ B minor ลองฝึกกันดูนะครับสำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่มีความหมายดีนะครับก็พี่น้องได้นมัสการไปด้วยนะครับก็ลองไปฝึกฝนแล้วถ้าเกิดติดขัดตรงไหนยังไงลองคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็อย่างที่ย้ำทุกคลิปนะครับก็คือฝึกดีดให้คล่องก่อนนะครับแล้วก็ค่อยฝึกร้องเพลงขึ้นมานะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากช่องไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ